ครับผม มื้อนี้ก็สิมาทดสอบ ไดชาร์จรถ ไถเนาะครับเนาะ นี่ครับ ต่อสายของแต่เดียวครับ ตัวนี้ก็กล้องควบคุมนะครับกล้องควบคุม สี่สิบแปดโวลต์สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ นี่ครับสิมาขับ อันไดชาร์จของรถไถนะครับ มันสิ ทำเป็นปฏิกิริยาแรงบ่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็บุญดุมมันเนาะครับเนาะคันเร่งนะครับ ว่าสิเฮ็ดเป็นรถจักรยานไฟฟ้านะครับ เด้อนี่ครับ นี่ครับหมุนหมุนเนาะ นี่ครับเริ่มหมุนแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับถ้าเราปรับแรงมันก็ส่ำคันเร่งเด้อครับคันเร่งจักรยานไฟฟ้า นี่ครับ อือ นี่ครับ ความแรงของมัน โอ้สุดยอดครับสุดยอด <laughs>